โดนทุกตัวไหม โอ้โดน ตัวไม่ใหญ่ครับผม ไซส์กำลัง3 นิ้วเลย ตัวไม่ใหญ่แต่พอได้นะครับผม โอ้วันนี้ก็มาหายิงปลาอีกนะครับผม อันนี้เป็นวันเสาร์นะครับผม นี่นะครับผม3 นิ้วครับผม ครับผมแต้มแรกครับผม มันมาครับผม ตัวนี้ก็โดนครับโดน <laughs> โอ้เอาละ ตัวไม่ใหญ่หรอกครับผม แต้มที่สองครับผม <laughs> ไส้ทอดครับผม โดนครับตัวเล็ก ไม่มีตัวใหญ่ครับผม ครับผม ไซส์เล็กครับผม โดนครับโดน โดนครับโดนเข้าป่าไปแล้ว <laughs> โอ้ตัวนิดเดียวครับผม ไซส์กำลังงาม นี่ก็จะเป็นเช้าของวันอาทิตย์นะครับผม สภาพหมายนะครับผม คลองบางเพรียงนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม แต่น้ำมันก็จะขุ่นหน่อยหนึ่ง แต่ปลามันก็เยอะอยู่ครับผม ปลามันลอยเร็ว ปลาไม่นิ่งครับผม ตัวนิดเดียว โอ้ โดนครับผม โอ้ โดนเฉย ตั้งไกล <laughs> อ้าว หลุดไปซะแล้ว โอ้ โอ้ สายโดนไม่ดี โดนไหม โดนครับ โดน โอ้ย แรงขนาด ตัวเล็กๆ เอง <laughs> เข้าป่าไปแล้ว โอ้ ไซส์กำลังงามครับผม นี่นะครับผม ไซส์ 3 นิ้วครับผม โอ้ย ตัวเล็กๆ โดนไหม โดนครับ โดน <laughs> เดี๋ยวรถก่อน หาปลาเล็กเลยแหละครับผม ไม่ได้ไปทอด ก็ไม่เล็กนะครับผม